กินไปเป็นตาแซ่บ
กินกับลิงวันนี้ ทั้งหมดถ้วยเดียวเค็งๆเลยผู้เดียวเลยเนี่ย แดกจริงไม่เกรงใจใคร ไม่เกรงใจคนจ่ายตังค์
กินแซ่บ กินไปเลย กินได้ โดนๆเทื่อนึง กินคำ
ใหญ่ๆ อีหลี
ต้อม
กินโป่งๆ มั้งเนาะ คำใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ แม่เบิ่งดู เอา
กินโป่ม กินโป่ม ยัดอีก
จ้า เบิ่งดูนี่ มาสี่คนห้าคนพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งกับข้าว ไม่เหลือ อันนี้ก็เกลี้ยง อันนี้ก็เกลี้ยง โอ้
นี่ฝีมือมัน
บ่เป็นตาเสียดายเลย
นี่ก็ฝีมือมัน <laughs> นี่ก็ฝีมือมัน
ล้างเห็ด ล้างเห็ด
ผู้เดียวเลยเนี่ย
ล้างเห็ด โอเค แค่นี้
มากินมาจ้ะ
แ
ค่นี้ล่ะ
สรุปพากูมากิน
มา พามึงเหรอมากิน
กูบ่ได้มากินเลย
มานั่งเบิ่ง
มานั่งเบิ่ง พามาถ่ายคลิปเนี่ย
แซ่บครับ
อย่าเฮ็ดจังซั่น มันสิตกไปที่น่ะ
เนี่ยคือ
พ่อใหญ่
ลูกครึ่งฝรั่ง
เออ ทางมัน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งสิหลับแล้ว นั่งถ่ามันกิน
ปีปีบ่ได้
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป
เอาเนี่ยนะ เอาปลามาแม่ ใส่เขาห่อ เขากลับมาให้เขาห่อกับข้าวห่อไปเลย
น้ำยำไปนำ ยังมันอยากกินครับ
นั่นเขามาให้เขาใส่
มีอันนี้แหละมันบ่กินเลยเหลือ เห็นบ่ ถ้ามันกินนี่กะสิบ่ยั้งคือกัน
ใส่หลาย ใส่หลาย
เบิ่งเด้อ โตน้อยๆ ส่ำนี้ ไผว่ากินบ่ได้เก่ง
โอ้ย อยากกินเลย
โอ้ย
ถั่วก็หอม
อะไรสั่งแล้ว
อันนี้ไปใส่กล่องให้พี่นะลูก
ข้าวยัง ข้าวบ่ได้กินเลย
ข้าวใส่
ข้าวห่อเนาะ บ่ทันได้กิน
บ่ได้กินค่ะ ถ้าโดนจนบ่ได้หิวแล้ว